นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นว่ามันตั้งแบบเอียงก็เล่าให้ฟังหน่อยเนาะ อุปกรณ์หมุนไหมนะคะอ้อถูกล็อกอยู่เนาะเดี๋ยวต้องตั้งใหม่นะคะ หมุนอุปกรณ์เขาบอกให้หมุน โอเค ตื่นเช้ามาทำความสะอาดใบไม้หล่นนะคะ หลังจากที่ฝนตกเยอะๆนะ ไอ้ยา ไม่แน่ใจว่าแบบนี้ออกมาดีหรือเปล่าเนาะเราก็นั่งอยู่หน้าบ้าน เอ่อเลขที่หนึ่งนะคะ ยังไม่ได้เอาเก็บผ้าอะไรเลยเนาะ เดี๋ยวลองทดสอบว่าทำไมถึงกลายเป็นช่องแบบนี้ไปได้นะ สวัสดีหนึ่งคนตอนเช้าค่ะ อยู่บ้านเลขที่หนึ่งนะคะเอ่อฝนตกสองวันแล้วนะคะ ยังไม่ได้เก็บผ้าเลยนะคะ พอดีฝนตกแล้วก็ทำให้ผ้าของเรากลับมาชุ่มชื้นชุ่มเปียกอีกนะคะ มันก็ เดี๋ยวรอให้อีกหน่อยนึงนะคะ ก็จะ ทดสอบ เดี๋ยวลงแล้วเข้ามาใหม่นะ